วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบหก ที่นิวยอร์กครับ ถือว่าเป็นวันที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการทูตไทย เพราะเป็นวันที่อธิบดีหญิงคนไทยนะครับ ที่ชื่อว่า ดร.Vilawan Mangklatanakul ท่านเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ ได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกของสหประชาชาติ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศด้วยคะแนน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คะแนนนะครับ ให้เป็นสมาชิกในคณะกรรมาธิการกฎหมายระหว่างประเทศหรือ ILC ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครับ เพราะถือว่าเป็นผู้หญิงไทยคนแรก แล้วก็เป็นคนแรกของอาเซียนด้วย ที่ได้ตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะครับ เรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งท่านได้พยายามชี้เห็นว่าประเทศไทยต้องปรับตัวอย่างไรบ้างครับ
เพราะด้วยความที่ทำงานอยู่ที่กรมสัญญาและกฎหมายเป็นหลักนะคะทำเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศทุกทุกประเด็น เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า ILC เนี่ยเป็นที่ที่สำคัญที่จะช่วยร่างยกร่างกฎหมาย
ครับ ครับ
ระหว่างประเทศนะคะในประเด็นที่ที่สำคัญ ถามว่ากดดันไหมก็กดดันนิดนึงเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของภาวะของโลกมันก็นะคะมีความยุ่งยาก
ใช่ครับ
มีปัญหา
อ่า
ต่างๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของความมั่นคง หรือปัญหาของสิ่งแวดล้อม
ครับ
หรือเรื่องของสังคม มีเรื่องการลงทุน การทำสนธิสัญญาใน digital era เนี่ยนะคะในเรื่องการขึ้นสูงของน้ำทะเลเรื่องของโรคระบาดนี่แหละค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการค้าการลงทุน การคุ้มครองผู้ลงทุนนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นปัญหาอะไรครับ ทำไมต้องเสนอเป็นพิเศษ
เพราะว่าประเทศเจ้าบ้านเนี่ยอาจจะออก กฎหมายออกกฎเกณฑ์ต่างๆออกมาเยอะนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อนักลงทุนในปัจจุบันเนี่ยมีคดีที่เอกชนฟ้องรัฐบาล
ครับ ครับ
นะคะตามหลักของการคุ้มครองนักลงทุนอยู่เนี่ย เป็นพันๆคดี
โอ้ ครับ
ค่ะการตัดสินก็ใช้คณะอนุญาโตตุลาการเป็นรายคดีเพราะฉะนั้นคำตัดสินต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่สอดคล้องกันค่ะ
ครับ สมมติว่าเกิดกรณีข้อพิพาทระหว่างนักลงทุนไทยไปลงทุนในยุโรปไปลงทุนเวียดนามแล้วมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ทางออกในการที่กรรมาธิการจะช่วยได้คือช่วยช่วยยังไงครับ
คือในปัจจุบันเนี่ยเรามีความตกลงอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเกือบ
ครับ
สามพัน ฉบับเป็นความตกลงทวิภาคีนะคะซึ่งของไทยเองนี่ก็มีเกือบ
โอ้
สี่สิบ ฉบับนะคะที่มีอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้หลัก
ครับ
สนธิสัญญาเนี่ยมาตีความเราก็อยากจะให้สหประชาชาติเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์บางอย่างที่ชัดเจนในตัวการตีความ
อืม ครับ
ของสนธิสัญญาเหล่านี้
สมมติว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยอมปฏิบัติตามกติกาที่เราร่างไว้เนี่ย
ค่ะ
มีบทลงโทษยังไงครับ
ถ้าเป็นเรื่องอนุญาโตตุลาการในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็จะมี
ครับ
New York Convention มีสนธิสัญญานิวยอร์กเรื่องของการยอมรับแล้วก็บังคับตาม
อ๋อ ครับ
คำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการซึ่งจริงๆก็เป็นผลงานของสหประชาชาตินะคะ
อ๋อครับ เรื่องของน้ำทะเลที่สูงขึ้น
ค่ะ
ทำไมท่านต้องซีเรียสเรื่องนี้มาก <laughs> มันเกี่ยวกันยังไง
ซีเรียสเรื่องนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยดูเรื่องเขตแดนแล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยไปดูนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะก็ไปไปล่องไปดูมาละแล้วก็ในเรื่องของเขตทางทะเลเอง
ครับ เออครับ ครับ ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเรายัง ไม่ได้เจรจากับเพื่อนบ้าน
โอ้
นะคะในการกำหนดเขตแดน
อืม
ไปได้มากสักเท่าไหร่นะของน้ำทะเลเนี่ยก็ เซาะเข้ามาเยอะนะคะ อันนี้กระทบทุกประเทศเลย แต่ประเทศอย่างหมู่เกาะเนี่ยเขาหนักกว่าเราค่ะ
ครับ
เพราะว่าประเทศเขาอาจจะหายไปเลยค่ะ
สถานะของไทยเนี่ยนะครับ ในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย เรามีความโดดเด่นหรือว่าจะต้องเร่งปรับปรุงให้ทันประเทศอื่นยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วในแง่ของการไปมีส่วนร่วมไปยกร่างในกรอบต่างๆของเวทีระหว่างประเทศเนี่ยเราทำได้ดี
ครับ ครับ
เราก็มีผู้แทนมีท่าทีไปเยอะ แต่เมื่อพอเป็นสนธิสัญญาแล้วหรือเป็นกฎหมายแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
เราจะมีกระบวนการที่ลำบากนิดนึงในการรับพันธกรณีเหล่านี้นะคะ เพราะเราต้องแก้ไขกฎหมายของเราให้สอดคล้องอะค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการแก้ไขกฎหมายของเราอาจจะยังไม่
อืม
รวดเร็วเพียงพอนะคะ
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายของเราเองที่มี
ครับ
กฎหมายแยกๆกันอยู่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไปตามแก้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยจะใช้เวลาเยอะแล้วก็อยู่ในส่วนของราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะ
ครับ
จำนวนเยอะมากมาย
อ่า
ก็เลยทำให้การเข้าเป็นภาคีของสัญญาของเราเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย
ครับ
มีอุปสรรคเพราะว่ากฎหมายภายในเรายังไม่สอดคล้อง
โอ้ ประเด็นที่ท่านอธิบดีมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเขตการค้าเสรีหรือว่า อาเซบ มีประเด็นไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะสำหรับดิฉันตัวดิฉันเองดิฉันส่งเสริมนะคะในเรื่องของการค้าเสรีดิฉันคิดว่าเพราะว่าถ้าดูเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเราก็มุ่งของการเปิดเสรีนะคะประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดเสรีตั้งแต่ต้นๆนะคะในภูมิภาคนี้แล้วก็
ครับ อ่า ครับ
การที่เราได้การลงทุนระหว่างประเทศเข้ามาการค้าระหว่างประเทศของเราเนี่ย
ครับ
ดิฉันคิดว่าอันนั้นน่ะช่วยให้ เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยพัฒนามาได้นะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะไปพึ่งในด้านของบริการมากขึ้นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆซึ่ง
ครับ อืม ครับ
อพอเราเจอปัญหาอย่างโควิดอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เราประสบปัญหา
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป เรามองว่าเป็นยุคของเทคโนโลยีใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Metaverse เรื่องของควอนตัม เรื่องของบล็อกเชนที่มันมาเนี่ยกฎหมายมันจะสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันทันไหมครับในความรู้สึกไม่ทันนะ
ค่ะ ค่ะ ตามไม่ทัน <laughs> ไม่ทันค่ะฉันต้องยอมรับเลยว่าทุกวันนี้เราทำไม่ทัน
อืม ครับ
ไม่ทัน เพราะฉะนั้นนั่นคือเป็นปัญหาอุปสรรคเพราะว่าการดำเนินการมันไปแล้วในปัจจุบันนี่ไม่ต้องไม่รอใคร
อ่าฮะ ครับ อืม
สมัยก่อนจะส่งของออกไปทีมันก็ต้องผ่านประตูเดียวถูกไหมคะต้องไปผ่านศุลกากรไปแต่ปัจจุบันนี่โลกอินเทอร์เน็ตโลก
ครับ อ่า ครับ ใช่
มันทุกคนสามารถทำ
อือฮึ
ทำธุรกิจทำอะไรได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ย
ครับ อ่า
ตามไม่ทัน
ใช่
ว่ากฎเกณฑ์ของเราที่จะเข้าไปดูแลควบคุมไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่า
ครับ อ่า
หรือในการ ส่งเสริม
ครับ
ให้ให้ให้ทำหรือก็ในเรื่องของคุณภาพของสินค้าในเรื่องของบริการทั้งหลายเหล่านี้ฉันคิดว่าคิดว่าเราไปตามไม่ทัน
ครับ อ่าเรื่องบทบาทของผู้หญิงในเวทีระหว่างประเทศ
วันนี้ ค่ะ
โดยเฉพาะกรรมาธิการกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย ในอดีตตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ ปีที่ผ่านมาของ ILC เนี่ยครับ
ค่ะ
เห็นว่ามีผู้หญิง สี่ คนที่เข้าไป ตอนนี้เบ็ดเสร็จณวันนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เกือบเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยค่ะ
อ่า
มีผู้หญิงเจ็ดคนแต่ปัจจุบันนะที่มีมากที่สุดที่เป็นสมาชิกอยู่ในขณะนี้คือสี่คนค่ะส่วนเลือกตั้งครั้งนี้ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นห้าคน
ครับ ครับ เป็น ห้า คน แนวโน้มเป็นไงครับ บทบาทของสตรีในเวทีระหว่างประเทศน่าจะมากขึ้นกว่านี้ไหม แล้วท่านอธิบดีควรจะผลักดันยังไง
ควรจะมากขึ้นค่ะ
จะผลักดันยังไงดี
ควรจะมากขึ้นเรียนคิดว่าผลักดันก็คือจริงๆสหประชาชาติเองก็ส่งเสริม
ครับ ครับ
ให้มีผู้หญิงมากขึ้นใน องค์การนะคะในองค์กรต่างๆของสหประชาชาติ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ประเทศต่างๆเรียนไปคุยเนี่ยก็ทุกคนก็ เห็นว่ามีความสำคัญอยากจะให้มีมุมมองของผู้หญิงนะคะเข้ามามากขึ้นแล้วก็การทำงานของผู้หญิงที่บางครั้งเนี่ยมุ่งผลสำเร็จและบางทีเราอาจจะมี
ครับ ครับ
skill นะคะมีมีทักษะในการบริหารจัดการได้ดีก็ได้นะคะเพราะว่าเราต้องบริหารทั้งครอบครัวทั้ง
ครับ อืม ครับ
งานเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงจุดนี้ได้ก็
อ่า
น่าจะมี skill ในการบริหารที่ดีแต่ครั้งนี้เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดคนเนี่ย
ครับ
ส่งผู้หญิงสมัครแค่แปด
อืมแปดคน
เพราะฉะนั้นต้องส่งมากขึ้น
ต้องมากขึ้น ครับ
คือจริงๆแล้วเเราสำหรับผู้หญิงดิฉันคิดว่าเราไม่ต้องการ การได้เปรียบหรือว่า
ครับ
ต่างๆนะคะแต่ว่า เราต้องการโอกาสที่จะเข้ามาต่อสู้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ถ้าประเทศต่างๆส่งมากขึ้นก็จะมีโอกาสในการ
ครับ
จะได้ผู้หญิงมากขึ้นค่ะ
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวคิด เป็นวิสัยทัศน์ เป็นทัศนคติ แล้วก็เป็นข้อแนะนำสำหรับคนไทยทุกคนนะครับ ที่ต้องพัวพันกับการใช้ชีวิตคู่กับชาวโลกทั้งหลายนะครับ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้ ท่านอธิบดีก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับตัวเรื่องของกฎหมายต่างๆ ซึ่งคนไทยควรจะเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านอธิบดี Vilawan Mangklatanakul เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีในฐานะที่เป็นสมาชิกกรรมาธิการกฎหมายระหว่างประเทศหรือ ILC ครับ ขอบคุณมากครับ
นั่นค่ะ